ดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอมาเจอกันเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะ โอ้เกิดอะไรขึ้นนะครับ บอกว่าอะไรนะครับ ตอนนี้เนาะ เออได้ไปดูอะไรเนาะ ในชุมศอกชุมชนเนาะของพี่เก่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะว่าอะไรครับ แตกกันอีกแล้วบอกครับ แตกกันอีกแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อ่าแตกกันอีกแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกเนาะ อ่าพักหลังๆก็ไม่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 เห็นเอ่ยชื่อเลยเนาะ นะครับ เมื่อก่อนก็โอ้ไทเกอร์อย่างนั้นไทเกอร์อย่างนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะครับ ตอนนี้ไม่เอ่ยเลยนะ อืมนะ อ่าพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนาะ เพิ่งมาแตกตอนไหนขึ้นศาลเมื่ออะไรครับ อ่าเรื่องปัญหาครอบครัวใช่ไหม หลังจากนั้นก็ไม่เห็นเอ่ยชื่อเลยใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไม่รู้แตกหักกันเรื่องอะไรนะ <laughs> เออผมก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี พี่อะไรธัญพรเนาะ อ่าแตกจริงๆนะไม่ไม่ไม่เห็นเอ่ยชื่อเลยพักนี้นะครับเนาะ อ่ามีการปลดแอดมงแอดมินออกหมดใช่ไหมเนาะอ่าของนางโยงเน่านั่นแหละอ่าใช่ไหมล่ะ อ่า แอดมินของอ่านางหยวงเน่ายังยังไม่ได้ทานข้าวยังไม่ได้อาบน้ำอยู่ครับพี่เพิ่งมาถึงนะ <laughs> อ่าก็ปลดออกก็ไม่เอ่ยเคยเอ่ยชื่อเนาะ อ่าของ เขาเป็นแอดมินด้วยหรือเปล่านะน่าจะเป็นแอดมินด้วยเนาะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าอะไรครับไทกงไทเกอร์นั่นนะ นะ อ่าตอนนี้ก็แตกกันแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะเห็น เขามาโพสต์เนาะของพี่พี่เก่าใช่ไหมนะ เออเห็นเขามาโพสต์ใช่ไหมนะ อ่าอะไรครับ ภาพอะไรครับที่ไปอะไรนะครับเนาะ อ่าหัวหอกหัวหินอะไรนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะพักหลังๆก็มาอะไรครับ มาปะหน้ากันมาเจอหน้ากันใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามาเจอหน้ากันใช่ไหมที่ที่ศาลหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ หลังจากนั้นก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้แตกคอกันแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> แตกคอกันแล้วนะ อ่า เพราะอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับเนาะ อ่าเพราะอะไรครับ ทางอดีตหรือเปล่านะครับ อดีตสามีหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้สามีใครนะครับ สามีของนางหยวกนะ เออ จะเล่นงานเอาหรือเปล่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าว่ามีการฟ้องลงฟ้องร้องมีการหมิ่นประมงหมิ่นประมาทอะไรก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านี่แหละครับปัญหามันนะครับเนาะ นางหยวกก็ถือโอกาสเพ่นก่อนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออเพนก่อน เมื่อก่อนออกมาปกป้องกันดีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าบอกให้อดีตสามีนะครับ ถอนแจ้งคงแจ้งความเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าคิดดูดีๆนะอย่างนั้นอย่างนี้เจอหน้ากันแล้วรับไม่ได้ถือถือว่าไม่จริงใจคนเราต้องดูหน้าตา หรือคบกัน นี่ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันบ่แม่นในสเปคบอกครับคือจังไรนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ เมื่อก่อนก็เห็นออกมาปกป้องกันอย่างนั้นปกป้องกันอย่างนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะคิดดูดีๆนะอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า บอกอดีตสามีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี คิดดูดีๆนะอย่างนั้นอย่างนี้ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าเขาฟ้องกลับนะโดนอย่างนั้นอย่างนี้นะ ไปถอนแจ้งความซะอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้เป็นไงครับ ไม่เอ่ยเลยนะ อ่าคุณก็แปลกอยู่อ้าวช่องมันทำไมไม่เอ่ยเลย ชื่อคนนี้นะครับ ชื่อไทเกอร์นี่นะ ไม่เอ่ยเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าแตกคอกันเรื่องอะไรนะครับ ตั้งแต่มา อ่า หัวหน้า เจ้าฉีเลิกคบค่อยบ่ค่อยเสียใจดิ <laughs> อ่าขอยบ่โลกก็เลิกคบเจ้าดอก <laughs> เออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เลย วันที่อะไรครับ วันที่เขาขึ้นศาลใช่ไหม อ่าปัญหาครอบครัวเขาใช่ไหม ในวันที่ตกลงกันอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม นะ อ่าก็อดีตสามีก็มีกมีการฟ้องลงฟ้องร้องด้วยนะครับ ทีนี้นะ เมื่อก่อนก็ปกป้องกันดีนะครับ นะ เออปกป้องกันดีนะครับ ผมก็แปลกเอ้า ทำไมมันไม่เอ่ยชื่อเรื่องอันชื่อไทเกอร์นี้เลย นะครับ แปลกใจเลยนะ โอ้ผมก็มาเอ๊ะวันนี้แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี มาเอ๊ะวันนี้เนาะ มันมีปัญหากันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ หรือเห็นหน้าแล้วไม่ประทับใจกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ เออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หรือพอโดนขึ้นมาแล้ว มันชิ่งเพ่นก่อน นะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี คนเรามีความจริงใจกันหรือเปล่านะครับ หรือเห็นหน้าตาแล้ว <laughs> กูรับบ่ได้กูไปก่อน ไม่สมฐานะกู <laughs> เออนะครับบ่สมฐานะกูกูไปก่อน <laughs> หรือว่าเห็นเขาทุกข์เขายากเขาลำบากบ่โดนคดีมาเนี่ย ช่วยด้วยอย่างนั้นอย่างนี้บ่อ๋อตายแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ คนเราเนาะ เออบ่แม่นไปเที่ยวน้ำทะเลก็ไปน้ำกันบอกคือจังไดครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเป็นไดครับวันนี้เป็นไดนะครับเนาะ เออไม่มีความจริงใจนะครับ นี่แหละครับ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรบ่ตรงปกทางตามเอ้ย <laughs> เออคอยผู้ให้เด้จนพร้อม มันบ่ถมฐานะเฮาเนาะ <laughs> โอ้ยนะครับแถมขี้ไล่เสือกจนอีกบัดนี้ครับ <laughs> เออนะเออแถมขี้ไล่เสือกจนอีกครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วก็เลยรับไม่ได้นะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอ่ยเลยนะครับตอนนี้เนาะ โอ้ยนะครับขี่บอกเงียวบอก ว่าวแต่ไทเกอร์ไทเกอร์อันนี้ครับ <laughs> พี่ไทเกอร์คะพี่ไทเกอร์ค่ะ <laughs> บัดนี้เด้ครับบัดนี้บ่เว้าเลยนะครับพี่น้องไม่เอ่ยเลย นะเออพี่สโนไม่เอ่ยเลยไม่พูดเลยนะ ช่างตั้ม คิดคือพี่นางเลย คงเห็นหน้าแล้วบ่หล่อบ่ถูกใจว้ายพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ถูกใจนั่งหยวกเลยเนาะ เออไม่ใช่สเปคนี่มันต้องหุ่นโอ้ย smart หล่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออมันจึงถึงจะตับในหัวใจนะครับ <laughs> เออ เออถ้าแก่ก็โอ้ยเงินต้องเยอะ ฐานะต้องรวย <laughs> มันบ่ตับในดวงใจแหมมันบ่แม่นสเปคมันบ่ใช่มันบ่ใช่ <laughs> เป็นไดครับมันบ่ใช่ มันบ่ใช่มันบ่ถือสเปค <laughs> โอ้ยเมื่อก่อนพี่ไทเกอร์คะพี่ไทเกอร์ขาว่ายังไงคะพี่ เออ โอ้ยหนูเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ อ่าบอกอดีตสามีหยุดเลยนะ เธออย่าไปฟ้องเขานะถ้าฟ้องเขาฟ้องกลับคืนเนี่ยเธอโดนนะ <laughs> เพราะอะไรครับอยากให้อดีตสามีนี่ ถอนแจ้งความครับถอนฟ้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ผมก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะ จังซี่ เออจังซี่อะไรครับ <laughs> ถึงเฒ่าถึงโบสดแถมยังจนอีก โอ้ยนะครับขี่ไล่เสือกจนอีกนะครับ <laughs> บลอเสือกจนอีกมันบ่แมนมันบ่ใส <laughs> มันบ่แมนสเปกมันบ่แลนต่ำในหัวใจนางครับเนาะ เออนะครับนะไม่เอ่ยเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหม คงจะมาพบหน้าพบตากันแล้วคงไม่ใช่สเปคของนางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คือจะว่าแม่นของสสเปคของอีหยวกเนา อ้ายตายแล้วนะครับ <laughs> มันบ่แมนมันบ่แมนครับผม มันบ่คือคึด <laughs> เออ มันบ่คือคึดครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้กูก็เอะเลยเอ้า กูก็แปลกๆวะ เออทำไมไม่เอ่ยเลยไม่พูดเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้มาเห็นหน้าท่าตากันแล้วใช่ไหมเนาะไม่แม่นบอกพี่กุ๊กกี้มาเห็นกันแล้ว มันบ่ใส่มันบ่ใส่มันบ่แมนแบบนี้ <laughs> โอ้ตายตายแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันบ่คือคืด <laughs> พี่ไทเกอร์คะพี่ไทเกอร์ขาว่ายังไงคะ อ่าอย่างอดีตสามียกฟ้องเด้อระวังโดนอย่างนั้นนะระวังโดน โอ้ยรูปโปรไฟล์บอถูก อ่าถูกหลอกรูปโปรไฟล์บอจักแล้วครับ